โอ้โหเกือบตาย ไม่ โอ้โหข้างหน้า แม่ง โอ้มัน โอ้โห ไอ้ยิงไม่โดน เฮ้ยเฮ้ย
Está ocurriendo algo. Te encontré.
ชิบหายแล้ว กลัวแล้ว มันมาจากไหนเนี่ย มันเดินสูง อืม เอ็ม พี ห้า มันไม่มีกระเป๋าไม่มีกระเป๋าให้
Surround him!
แล้ว กระตุกอย่างนี้จะเล่นไหวเหรอเอามีจานเอามามาเอาจานจานเข้ามา
ในความหวัง ไม่เปิดเซตใหญ่เหรอ
ใช่ ในโมเทล
อยู่ข้างในคอกหนึ่ง
ตายตาย ใช่ใช่ป่ะ
สองแสนเลยเนี่ย แค่ไม่เปิดเลย
เสียงเสียงอะไรบนบ้าน โอ้ย แฝง แฝงแฝงแฝงช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้โหเข้าหัว
คนเหรอ เอากลับมากลับมา หาแล้ว
สวย ระวังเหมือนเสียงบนบ้านยังอยู่เสียงเสียง ต้นไม้ นี่ ตรง ไปละ โอ้ย ไม่ไม่ไม่ตายโอ้นึกว่าตาย
โอ้โหกูนึกว่าตายแล้วเมื่อกี้
เออนึกนึกว่าตายอ่ะ ไหน
โอ
โอ้โห้
ย
สองตัว
นึกว่าตายแล้วผมก็เลยไม่ยิงต่อเย้ย ตรงไหนวะ
ไม่เห็น โอ้ยระเบิดโอ้
โอ้โห บนป้อมบนป้อม ไม่ทันว่ะ
โห
สวยสวย
มามามา ได้ป่ะ
ได้อยู่
มีไอไอสองสอง
มีความจริงจะไม่ตาย
สองศูนย์สองตัว โอ้อีกละ มึงมึงฆ่าคู่กู
เราจะไม่ได้ตีประวัติศาสตร์กันที
เฮ้ย
เฮ้ยเราจะได้ออกคู่สักตาไหมเนี่ย
เออ
ดีจะดีต่อใหญ่
หนูนู่น
น่าจะคนไทยแหละ ดูจากทรงแล้ว
ใช่ป่ะ
มาแล้ว ใช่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 
ตายเฮ้ยน็อก
สวย ล้มมันล้มมันล้ม
รู้ ไม่ตาย
ตายไม่ตาย มันรู้เหรอวะ ยิงไม่เข้า
เออเกือบ <laughs> เกือบแล้วเกือบแล้วเฮ้ย
ยิงไม่เข้า
เออ
เออ ขาหาย